เมื่อคราวที่แล้วผมทิ้งท้ายไว้ว่าวันนี้จะต้องถามคุณอภิสิทธิ์ เรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับภรรยา คุณอภิสิทธิ์เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว
ครับ
ผมบอกตรงๆผมเป็นคนเฝ้าสังเกตดูว่า ภรรยาใครยุ่มย่ามบ้างไหม เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่อย่างไรเนี่ยก็อยากจะมีเส้นแบ่งให้ชัดเจน คุณอภิสิทธิ์ รู้สึกอย่างไรกับภรรยาในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
รู้สึกอย่างไรกับภรรยาเหรอครับก็รักกันเหมือนเดิม
หมายถึง <laughs> หมายถึงเรื่องการงาน
คืออย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยเราก็ คุยกันนะครับเอาในเชิงส่วนตัวก่อน นะครับก็คือว่าภรรยาผมเนี่ยเขาก็มีงานการที่เขารับผิดชอบอยู่ เป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์อยู่วิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ย นะครับผมก็ต้องการให้เขาทำงานของเขา ได้อย่างต่อเนื่องเท่าที่จะทำได้ นะครับเพราะฉะนั้น เขาเองก็ไม่มีความปรารถนาที่จะมา ยุ่มย่ามใช่ไหมอาจารย์ให้คำนั้นใช่ไหมยุ่งวุ่นวายอะไรทั้งสิ้นกับงานการเมือง นะครับเราก็ ในครอบครัวก็เป็นกติกานี้อยู่แล้ว ขณะเดียวกันแน่นอนนะครับภารกิจในฐานะภรรยาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็มี นะครับเวลาที่มีงานรัฐพิธีพระราชพิธี นะครับหรือบางครั้งเวลาเป็นการประชุม ในระหว่างประเทศ ซึ่งมีการเชิญภรรยาอันนี้เขาก็จะไป นะเขาก็ทำหน้าที่ของเขา นะครับมี ประเพณีซึ่งผมเองผมก็ไม่ค่อย เห็นด้วยเท่าไหร่เนี่ยว่าเขาจะมีอะไรนะครม.ของภรรยาอะไรเนี่ยก็ทำบางโครงการแต่บังเอิญก็ทำโครงการเฉลิมพระเกียรติอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำนะฮะ คือเขาก็ชัดเจนนะฮะและผมก็ชัดเจนว่า นั่นคือบทบาทที่ควรจะเป็น นะไอ้ประเภทที่ คนต้องมาซุบซิบนินทาหลังบ้าน
นะ
อะไรต่างๆเนี่ยต้องไม่มีครับ นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย
มีไหมครับคนพยายามล็อบบี้ผ่านภรรยา
อ๋อไม่ คงไม่ค่อยมีแหละครับเพราะเขาคงรู้จักทั้งผมและภรรยาผมดี นะครับล็อบบี้ทางความคิดอะไรนี่อาจจะห้ามกันไม่ได้นะฮะอย่างเช่นว่าใครเจอเขาก็บอกช่วยฝากบอกอะไรเนี่ยแต่เขาก็พยายามจะบอกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ ดีที่สุดก็คือมาคุยกับผมเองแม้กระทั่งคุณพ่อผมนะ มีคนชอบไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้คุณพ่อผมก็จะตัดบทบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ฟังผมตั้งแต่อายุ7ขวบแล้วทำไมเขาจะมาฟังผมตอนนี้ <laughs> ซึ่งก็ไม่จริงนะครับผมไม่ใช่7ขวบอาจจะโตกว่านั้นหน่อยที่เริ่มดื้อหน่อยนะแต่ว่าประเด็นก็คืออันนี้คือบทบาทที่มันควรจะเป็นแล้วก็ในต่างประเทศในประเทศที่เจริญแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ควรจะเป็นแบบนี้
แต่มันยากไหมครับในเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมันความสัมพันธ์มาก
มันก็อยู
แล้วมันจะตัดตรงไหนมันจะยังไง
่ที่ความหนักแน่นนะครับแล้วก็จริงๆมันก็อยู่ที่ ท่วงทำนองนะครับก็คือความหมายว่าคำว่า ไม่ยุ่งเนี่ยก็คงว่าไม่ใช่ถึงกับขั้นว่าอะไรละฮะ คนมาแบบร้องเรียนให้ข้อมูลแล้วจะไม่ส่งต่อให้อะไรก็คงไม่ใช่แต่ว่าต้องชัดเจนว่าไม่เข้ามามีเรื่องผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นอยู่แล้วอันนี้ก็
และการให้กำลังใจการให้สติ มีไหมครับ
อ๋ออันนี้ธรรมดาครับอยู่ด้วยกัน
ผมจำได้ว่าคุณอภิ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับแล้วก็จริงๆก็เขาก็ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านทางการเมืองแต่ว่า อะไรล่ะครับก็ อยู่ที่ว่าเขาจะคุยกับผมไหม นะฮะแต่ว่าทั้งหมด ก็ โชคดีครับก็คือ ผมกับเขาก็ยึดถือเรื่องใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องความถูกต้องนะครับเรื่องหลักการความรับผิดชอบ ในการทำงานมันก็เลย เสริมกันได้ในยามจำเป็นโดยเฉพาะเวลาที่เราอาจจะเริ่ม อย่างที่บอกตอนช่วงวิกฤต ปี 53
ผม จำได้ว่าคุณอภิสิทธิ์เคยสารภาพ ที่ ราชประสงค์
ครับ
ว่าในคืนวันที่ 10 เมษายนคุณอภิสิทธิ์มีความรู้สึก
ครับ
มาก ในการตัดสินใจหลายเรื่อง
ครับ
ผมยังเก็บคลิปนั้นอยู่เดี๋ยวจะให้คุณอภิสิทธิ์ดูนิดนึงว่า และอันนี้เป็นอิทธิพลอันหนึ่งของภรรยาจริงหรือเปล่า
ครับ
ไปดูกันครับ
ในชีวิตการเมืองของผม ผมไม่เคยต้องการจะเห็นความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดแม้แต่คนเดียว แต่มาเกิดขึ้น ในยุคที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ ผมทบทวนแล้วทบทวนอีก คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไร ทั้งๆที่ในใจรู้มาตลอดว่า ทั้งผม ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐเราพูดกันและปฏิบัติอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยง ความสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่ผมรู้ว่าตั้งแต่คืนนั้นแหละครับ ไม่ว่าผมจะตัดสินใจอย่างไร ชีวิตผมไม่มีทางเหมือนเดิม ต้องมีคนโกรธ ต้องมีคนแค้น โดยธรรมชาติ และถ้ามีกระบวนการในการปลุกระดมให้เกิดความเกลียดชังมากขึ้น แน่นอนที่สุดครับไม่ต้องพูดถึงว่าผมจะต้องเผชิญกับอะไรไม่ว่าผมจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ผมขอ อนุญาตที่จะบอกว่า ผมคิดหลายตลบ คิดไม่ตกผลึกครับว่าจะต้องทำอย่างไร แต่คนที่ให้สติผม คือภรรยาผมครับ เขาก็รู้ ว่าชีวิตของเขา และลูกๆของเราก็ไม่มีวันเหมือนเดิม ผมรู้สึกผิด เพราะผมน่ะอาสาตัวเข้ามาสู่การเมือง แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่อาสาเขาไม่ได้เป็นคนที่ต้องมาอยู่การเมืองกับผม แต่ก็ผูกติดกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนั้น เขาบอกกับผมอย่างเดียวครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าในเมื่อเรามั่นใจ ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ต้องการให้เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดขึ้น ทางเดียว ที่จะเป็นความรับผิดชอบคือต้องแบกรับปัญหาและแก้ปัญหานั้นให้สำเร็จลุล่วงต่อไป ห้ามหนี ห้ามทิ้งปัญหา เผชิญหน้าและแก้วิกฤตให้สำเร็จลุล่วงให้ได้
คุณอภิสิทธิ์ว่าไง ก็เนี่ยผมบอกว่าภรรยาก็มีส่วนอยู่ข้างหลัง
มีส่วนนะครับก็คือ คู่ชีวิตกันก็เป็นเพื่อนร่วมคิด ในยามทุกข์ในยามยาก แต่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการไปที่อาจารย์ใช้คำว่ายุ่มย่ามในเรื่องใดๆทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ขอบคุณเขาทุกครั้งนะครับว่า เขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์ คือ ไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรให้เป็นที่ครหานะครับไม่สบายใจอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อย่างที่ว่าก็คือ คอยให้สติเวลาที่บางครั้งบางคราวเราอาจจะเริ่มมี อะไรครับอารมณ์ความสับสนในการทำงาน
จะได้วันนี้มีเวลาเท่านี้นะครับไม่จะซักเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นสงสัยต้องเก็บไว้ในครั้งหน้าในตอนท้ายๆของรายการนะครับ
ตกลงเป็นช่วงของรายการพิเศษขึ้นมาแล้วเหรอครับตอนนี้
ผมคิดว่าประชาชนสนใจอยากจะรู้เรื่องส่วนตัวจะต้องถามอะไรเยอะเลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ครับสวัสดีครับ